กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนชาวไทยกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่ผมนะ เอ็กโซ Sky นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็อยู่ใน map หนีออกจากสวนสนุกของเพนนี่ไวท์นะครับ แล้วก็ ไม่รู้เราจะเข้ามาทำไมนะครับ ดูจากหน้าตาสวนสนุกแล้วก็ไม่ควรเข้ามานะครับ อืม ดูสิครับ โอ้ เราก็เข้าไปกันเลยครับ เข้าทางไหนอ่ะ โอ้ยกระโดดข้าม ถ้าคนปกติน่าจะเข้าทางนี้ ใช่ไหม จริงด้วย โอ้เสียงรั่นมาแต่ไกลเลย ปากกลัวครับ อู้หูอากาศมันร้อน ร้อนก็บ้าแล้วตอนเนี้ยหนาวจะตาย เสียงก็เริ่มไม่ดีลูกโป่งสีแดงที่ทุกคนคุ้นเคย เอ้าเกือบตกแล้วโอ้ยเหมือนในหนังครับท่านผู้ชมโอ้โคตรเหมือน แบบในฉากหนึ่งของอิฐอะ หรืออิฐที่เราไปก่อสร้างนั่นเอง ไม่ใช่ ในฉากหนึ่งของเพนนี่ไวท์ท่านผู้ชมเห็นไหม แต่มันอร่อยเหรอมันกินน้ำเขียวอีอย่างนั้น ท่อก็โอ้โห ท่อแตกมั้งนี่อ๋อท่อแตกกินด้วยดู ท่อมันไม่ได้ต่อกัน อืม นี่อิฐจะทำโรงงานอะไรเนี่ย โห นี่มันโรงงานหรืออะไรเนี่ย โอ้โห ไฟเนี่ยจะเอาไปปิ้งไก่หรือไงเนี่ย อึ๊บอันนี้ก็อิฐมันจะทำอะไรเนี่ย มันจะทำโรงงานหรือไงเนี่ยดูดิท่อน้ำท่ออะไรเต็มเลย อ๋อผมก็ลืมว่ามันอยู่ใต้อะไรนะ มันอยู่ใต้มันอยู่ในท่อระบายน้ำมันก็ เราต้องหนีออกจากท่อทางท่อระบายน้ำสิอืม คนศูนย์ ไอ คิว เขาคิดแบบผม มืออะไรมันแกะขนาดนั้นแล้วนายมีหลายมือขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันขอยืมสักมือหนึ่งไปต่อยคนพิการได้ไหมเนี่ย โอ้ ท่อระบายน้ำของจริงเลย ดูสิอิฐมันจะสร้างโรงงานใต้ท่อระบายน้ำแล้วเหรอเนี่ย นายละโหดเกินไปแล้วนะอิฐ เราก็จะขึ้นมาใน ปาก้วนนี่เหมือน Tower of Hell นะครับแล้วก็จะเริ่มขึ้นมากันเรื่อยๆครับ คือคือ professional เขาเล่นกันอย่างนี้ครับแบบไม่ค่อยๆกระโดดหรอกครับ professional เนี่ย นี่ professional จะตกไปแล้วโอ้เกือบตกครับ professional โอ้เมื่อกี้ใจสั่นเลยนะว่าจะตกไม่ตกครับนี่ professional เขาเล่นอย่างนี้เขาไม่วิ่งเขากระโดด อย่าตกเนี่ยเสียหน้าเลยนะถ้าตกเสียหน้าเลย เสียหน้าของจริงถ้าเราลงไปตรงนั้นมันจะเป็นยังไง อยากรู้ต้องลองครับ แต่ไม่ควรครับ อึบอึบแบบครับ โอ้ นี่มันไม่ใช่ท่อระบายน้ำแล้วไอ้อิฐมันจะสร้างโรงโรงหมูสับเนี่ย ทำหมูสับ เอาหมูสับทำหมูสับทุยไม่ใช่แล้ว หั่นเนื้อมนุษย์ที่หลงทางเข้ามาแล้วให้กลายเป็นหมูสับแล้วก็เอาไป แล้วก็ทำเป็นแผ่นๆกลมๆแล้วก็ เอาไปย่างครับย่างเนยหอมๆไม่น่ากิน แบบนี้ผมรู้ครับ ไอ้เพนนี่ไว้มันจะมาว่ะ เฮ้สวัสดีหน้าตานายไม่น่ากลัวเลย เพราะนายหน้าตลกมากกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันละเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว เราได้แล้วครับเราต้องเรากระโดดด้วยนะครับไม่กระโดดไม่งั้นเราตกนะครับผมเจอบั๊กนี่บ่อยแล้วก่อนจะมาให้ท่านผู้ชม ก่อนผมจะมาอัดคลิปอะ ถ้าเราไม่กระโดดเราจะทะลุลงไปครับมาได้จะโบ เอ้านั่นไงเรียบร้อยครับเออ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 ดีนะมันยังมีอันข้างล่างอยู่ดี ต้องกระโดดไปเลยครับ ผมจะไม่ยอมหยุดกระโดดเด็ดขาด เฮ้ยเกือบแล้ว เกือบชี้มงเท่งแล้วไหมล่ะ อึ๊บอ่าผมมาแล้ว อึ๊บ โห ให้นายเอาสมองไหนคิดเนี่ยในการสร้างเนี่ย มันไม่หักเหรอ ถ้าชีวิตจริงผมคงตายไปนานแล้วล่ะ ตั้งแต่ด่านไหนเนี่ย เกียร์อาร์ตไหม อ่ะ อ่ะลูกโป่งอะไรใส่แก๊สเยอะขนาดเนี้ย ผมจำได้ว่าด่านรถไฟด่านสุดท้ายแล้วแค่โดดลงไปแล้วก็ขี่รถไฟออกมา Genius ทุกคนเตรียมตัวฟังความเสียวนะ เตรียมนะครับท่านผู้ชม โอ้โหเสียงอย่างดังเลยครับท่านผู้ชม แสบหู โอ้แสบหูจังอ่ะ โคตรแสบหูเลยอ่ะอ่า เออ นี่ไงเรามาถึงโรงงานทำหมูสับแล้ว โอ้เกือบแล้ว นี่คือโรงงานทำหมูสับชั้นยอด เอาฆ่าหมูให้ตายเอามาหั่น เอามาหั่นนี่เอามาหั่นแล้วก็ เอากิ้งลงไปแช่เย็น เดี๋ยวเราต้อง เออวิ่ง เออเกือบ อันที่สองเราจะรอดไหม วิ่ง รอดครับ ต่อไปเราจะวาร์ปไปที่ไหนเนี่ย ดูนั่นเราไม่ต้องวาร์ปเราแค่เดินไปก็ได้มันอยู่ใกล้ๆเราเองแค่ข้างหน้าเนี่ย นี่คือประตูวาร์ปของอิฐนะครับ โอ้โหภูเขาไฟอะไรเนี่ย แล้วไอ้อิฐมันจะเดินไปยังไงอ่ะมันขายาวขนาดนั้นเลยเหรอทำไมมันต้องสร้างสะพานอย่างนี้ด้วย ฮ่า แล้วมันจะเดินยังไง โอ้จริงด้วยโรงงานหมูสับท่านผู้ชมเมื่อกี้มันบดสับแล้วมันก็ไปแช่เย็นให้แบบหมูเหมือนมันสดใหม่แล้วก็ นั่นแหละครับท่านผู้ชมเอามาย่าง ให้เป็นเบอร์เกอร์ให้เป็นหมูในเบอร์เกอร์แล้วก็เอาเข้ากับขนมปังพับชีสเรียบร้อยครับอร่อย ตามจริงแล้วมันไม่ใช่เนื้อคนมันทุยตามจริงมันไม่ใช่เนื้อหมูมันคือเนื้อคน เราต้อง speedrun ละ วิ่ง อ้าว ทียัวเกน <laughs> แล้วเราจะซื้อซอมบี้มันทำไมมันไม่ได้ช่วยเลย วิ่งครับอ้าวทำไมผมไม่เก่งในการ speedrun เลยอะ ดูดิเพื่อนไปไกลแล้ว เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง ทำไมผมไม่ผ่านเลยอย่าบอกนะด่านนี้คือผมต้องใช้เวลาไปเล่นเป็นชั่วโมง จะผ่าน เออผ่านแล้วเอ๊บเอออย่าตายอึบเอออึบเออ เออ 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 เออแก้ว เออเออเออ เออถึงแล้ว วิ่งเร็วอีกนิดหน่อยไม่ได้แล้วเราจะถึงสีฟ้าแล้วนะเพื่อน ลาวานี่ตกไปตายไหมไหมอย่าลองครับอย่าลอง อันนี้อะไรกระโดดอ่ะตุ้งจริงด้วยกระโดดจูง จุ้ง จุ้ง เราต้องกระโดดไปถึงสวรรค์นะครับท่านผู้ชม อันนี้มันอยู่ในนรกเหรอแล้วก็จะกระโดดยังไงจะถึงสวรรค์เนี่ยกระโดดเป็นชาติไง อ๋อฮะ คิดโง่ๆเนาะเราเนี่ยกระโดดไปอีกครับ โอ้ถึงแล้ว speedrun let's go ดึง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 กระโดดลงภูเขาไฟ ร้อนละอุเออ อะไรเนี่ยผมกิ้งมาอยู่ไหนเนี่ย นี่เหรอติดแล้วก็น่าเกลียดน่าเกลียด โอ้โหเสียงมันโอ้ดูสิ ดูดิอิฐมันสร้างมันสร้างสวนสนุกได้ขนาดนี้ทำไมมันไม่ไปสร้างแบบแล้วได้ตังค์เยอะแยะ แล้วความรู้สึกบ้านมันเล็กลงเล็กลงไปเรื่อยๆนะ มันเลยเออเราตาย นี่มันบ้านผีสิงแล้วเนี่ยมันผมว่ามันไม่ใช่นั่นน่าจะบ้านเพนนี่ไวท์ที่มาสิงอยู่บ้านอิฐสิงนะครับ แต่มันไม่มีอิฐสักก้อนในการสร้างเลย มันไม่ใช่อิฐอันนั้นเว้ย กระจกก็เนี่ยอ๋อกระจกไม่น่ากลัวเลย รู้อยู่แล้ว อึบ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  อึบอ้าวไม่น่ากลัวเลยสักนิดเนาะเราตายแล้วอะ เราจะเปิด ulti โดยการกดวิ่งกระโดดวิ่งกระโดด อึ๊บตรงนี้กระโดดครับ กระโดดครับอุ้ยเกือบแล้วพี่น้อง ต่อไปเราก็ได้ออกจากนี่ แล้วก็มาอยู่ที่ไหนเนี่ย คืออะไร ไอเนี่ยผมรู้เลยมันคืออะไรแหละ แต่เราอยู่ในเกม ที่อิดมันสร้าง ทำไมนายไม่สร้างเกมขายเหรอโอ้อะไรเนี่ยโอ้โอ้โอ้เอาแล้ว ทำไมอิดนายไม่สร้างเกมขายล่ะ ฉันอยากรู้จริงๆเลยนายจะได้ตังค์เยอะมากเลยนะ อึบอึบอึบอ้าว ถ้านายสร้างเกมขายนายจะได้ตังค์แบบมหาศาลเลยนะมากกว่าเกม Free Fire หรือ Roblox ซะอีกนะ อาเกมอะไรนี่ อ๋อมันจะอยู่ตรงนั้น ไอ้ไปอึ๊บได้ละ ให้มันขึ้นก่อน นี่ตอนนี้โรงงานกำลังเอาหมูสับอย่างเราไปตรวจว่ามีเชื้อโรคไหม เพราะเราต้องดู เอ่อความสะอาดต่อผู้บริโภค โอ้อันนี้คืออะไรนี่ รถไฟที่เสียงไม่เป็น โอ้โหทุกคนเสียงดังมากนะแนะนำให้ อย่าเปิดเสียงดังนะ โอเคเราจะไปกันแล้วนะครับ คือเสียงเริ่มขึ้นเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ลองฟังเสียงตอนที่มันลงสิท่านผู้ชมเตรียมตัวสามสองหนึ่ง โอ้โหเสียงอะไรอย่างดังเลย ดูเพนนี่ไว้วิ่งตามดิดูดูดู ฉันจะไม่ยอมให้นายออกจากสนุกแน่แต่ฉันจะออกแล้วเพื่อน See you bye bye เพื่อน ชาติหน้าเราค่อยเจอกันนะเพนนี่ไวส์ ว้าวผ่านแล้วครับท่านผู้ชม เราได้ขี่วิวกระโดดมาข้ามตรงนี้แล้วก็ถ้าเราวิ่งไปอีกเราก็จะเข้าสู่สนุกใหม่นะครับแล้วก็ เก็บเหรียญ ว้าวก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์ได้อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับขอเล่นสเก็ตบอร์ดหน่อย เล่นไม่ได้เหรอเนี่ย ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับใครชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ